มงคลเนี่ยที่เราเห็นนะแล้ว ที่ผ่านมาเขาชื่นชอบมากพญาเต่าเรือนพระอาจารย์ก็มีพญาเต่าเรือนเหมือนกันเหรอ
ครับ ใช่ ตอนแรกทำไว้เนี่ยจะออกปีหน้าแต่ว่า
อ่าฮะ
มันเห็นว่าความเป็นมงคลต้อนรับปีใหม่
ครับ
ก็เลยทำเป็นพญาเต่าเรือน
ครับ
พญาเต่าเรือน พญาเต่าเรือน แต่ด้านในเนี่ยบรรจุด้วยสามพระมหาเถระ
อ่าฮะ
ก็คือพระศิวลี
ครับ
เดินทางก็มีโชคลาภ
อือฮึ
พระสังกัจจาย
ครับ
นั่งก็ยังมีโชคลาภ
อือฮึ
นั่งอยู่ที่ทำงาน นั่งอยู่บ้านก็ยังมีโชคลาภเข้ามา
ครับ
พระอุปคุต
ครับ
อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำหรือเดินทางพระอุปคุตเนี่ยจะมีสองแบบ
อืม ครับ ครับ
คืออยู่ใต้ทะเลสะดือก็ไม่อด
อืมครับ
เดินขึ้นมาบิณฑบาตแม้กลางคืนก็ยังไม่อด
ครับ
คือเนี่ยคือทั้งกลางวันและกลางคืนยังไงก็ไม่อดพระอุปคุตบิณฑบาตช่วงกลางคืน
อืม ครับ
เพ็ญวันพุธที่ว่าเพ็ญวันพุธก็คือพระอุปคุตจะเดินบิณฑบาตกลางคืน
ครับ
ทางเหนือจะยึดเขาเรียกว่าทางเหนือเขาจะมีประเพณีตักบาตรพระอุปคุต
อืม ครับ
ช่วงกลางคืน
มหาหะ
ก็จะไม่อดทั้งกลางวันกลางคืนยังไงก็ไม่อดเดินทางก็ไม่อด
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็คาถาที่เราร้องก็เป็นคาถาเมตตา
อือฮึ
คาถาเมตตาคาถาณมหาสำเร็จ
ครับ
ที่เราร้องไว้ในตัวของพญาเต่าเรือนตัวนี้นะ
อืมครับ
และด้านหลังก็บรรจุยันแก้วชิงดวง
อือฮึ
ยันแก้วชิงดวง และก็ณมีกินไม่รู้สิ้น มีกินไม่รู้สิ้น มีกินไม่รู้อดที่บนยอด แล้วก็คำว่ารวย
อันนี้สร้างไว้แล้วใช่ไหมฮะหรือยังไม่ได้สร้าง
อันนี้ สร้างไว้ตั้งแต่ต้นปี
ครับ
อธิษฐานจิตผ่านมานานแล้ว
ครับ
มาออกสิ้นปีเนี้ย
โอ้ฮะฮะฮะมีเนื้ออะไรบ้างนี่
ก็จะมีแค่เนื้อทองเหลือง
เนื้อทองเหลืองอย่างเดียว
เนื้อทองเหลืองกับเนื้อเงิน
นะฮะอ๋อเนื้อทองเหลืองเนื้อเงิน
ใช่ครับ
เนื้อเงินกี่เหรียญนะฮะ
เนื้อเงินแค่30 เหรียญ
30 กว่าเหรียญ
ใช่
นะเนื้อทองเหลือง
เนื้อทองเหลืองอยู่ประมาณที่2,000 หรือ 3,000 เหรียญ
อ๋อ
เพราะว่าของผมเนี่ยจะเน้นเมตตาและค้าขาย
ครับ
ผมเลยทำแค่เนื้อเดียว
ครับ
แต่ว่าที่ทำหนุมานทำไมถึงทำลายเนื้อ
อืม
เพราะว่าหนุมานมันมีการแยกแยะออกไป
ครับ
เป็นอำนาจได้ เป็นแคล้วคลาดคงกระพันเลยต้องแยกเนื้อออกไป
ครับ ครับ
เนื้อก็มีอิทธิพลในการทำวัตถุมงคล
ครับ
บางคนว่าชอบเนื้อทองแดง
อืม
บางคนชอบเนื้อแบบนี้แบบนี้แต่ว่าเมื่อมันเรามาดูแล้วมันไม่ขึ้น
ครับ ครับ
ในการทำวัตถุมงคลของเรา
อืม ครับ
เราถูกกับตัวนี้เราก็จะทำตัวนี้
ครับ
ขึ้นมา
ครับ
ให้ญาติโยมได้ใช้ ตอนนี้ก็เริ่มออกให้บูชาได้รับการตอบรับดีนะ ตอนนี้ก็คือได้รับการตอบรับดี
ครับ จริงๆพญาเต่าเรือนเนี่ยนะที่ดังๆของหลวงปู่หลิว
ครับ
นะวัดไร่แตงทอง
ใช่
นะก็ได้รับความนิยมค่อนข้างมากทีเดียว
ครับ
นะมันมีเรื่องที่มีคนไปประสบอุบัติเหตุผู้หญิง
ครับ
นะตกไป รถเขาตกลงไปในน้ำอ่ะตกไปตั้งแต่กลางคืนอ่ะคนไม่รู้ปรากฏว่าเขารอดตายราวปาฏิหาริย์อยู่แต่อยู่ในน้ำเนี่ยตั้งหลายชั่วโมงเขาบอกว่านะเขาเล่าให้ฟังว่านะหน้าเขาโผล่มานะเหลือแค่จมูกนะเหมือนกับเต่าเลย
ครับผม มันก็เต่า
เออนะ
มันก็เต่า
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยเขาเชื่อว่า นะพญาเต่าเรือนเนี่ยของหลวงปู่หลิวนะช่วยชีวิตเขาไอ้แบบนี้ มัน เป็นปาฏิหาริย์หรือ
มันไอเนี่ยก็คือถ้าด้วยครูบาอาจารย์ที่เขา
ครับ
บอกมาพญาเต่าเรือนเนี่ยเป็นพญาพระโพธิสัตว์
อืม
พระโพธิสัตว์ ก็คือสามารถเนรมิต
ครับ
เมื่อเราอธิษฐานจิตก็เหมือนขอบารมีพระโพธิสัตว์
ครับ
มาอยู่ในเหรียญ
ครับ
พญาเต่าเรือนคือพระโพธิสัตว์ที่
อืม
ชาติหนึ่งเป็นพระพุทธเจ้าค
ครับ
ือพระกัสสปะ
อืม
ถ้าผมจำไม่ผิดนะก็คือมาเป็น
ครับ
พุทธคือพระกัสสปะคือเป็นตัวพุทธเรานั่นแหละ
อืม
เมื่อ เสวยชาติเป็นพญาเต่าเรือน
ครับ
แล้วก็สละชีวิตตัวเองให้คนที่ว่าติดทะเลกินเนื้อตัวเองแล้วเอากระดอง
อืม อืม
เนี่ย มาทำเป็น เรือพายกลับเข้าฝั่ง
อืม
สละ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นมาก็มาเป็นพระเวสสันดร
ครับ
มาเป็นพระเวสสันดรในชาติต่อไปนั่นแหละ
ครับ
เนี่ยก็คือพญาเต่าเรือนก็ครูบาอาจารย์ก็คือการอธิษฐานจิตก็คือการขอบารมี
ครับ
ขอบารมีพญาเต่าเรือนพระโพธิสัตว์
อืม
เพราะว่าเขาเสวยชาติเป็นพระโพธิก็ขอบารมีแห่งพระโพธิสัตว์
ครับ
เอามาคุมในเหรียญตัวนี้
ครับ
เมื่อขอบารมีพระโพธิสัตว์เสร็จเราก็ขอบารมี
อืม
พระอริยสงฆ์
ครับ
ก็คือพระศิวลีพระอุปคุตพระสังฆจาย
ครับ ครับ ครับ
เอามาคุมในเหรียญ
ครับ
ด้วยพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมันก็จะได้เกิดถามว่าถึงได้เกิดมีพุทธคุณง่าย
ครับ
พุทธคุณง่ายเพราะว่ามัน
อืม
ด้วยการเอาบารมีของพระพุทธเจ้าเข้ามาช่วยเป็นที่หนึ่ง
ครับ ครับ
เขาก็เลยว่ามีพุทธคุณในการเสกพญาเต่าเรือนก็เลยมีพุทธคุณของหลวงปู่หลิวที่มีว่ามีชื่อเสียง
อืม
เยอะขึ้น
ครับ